ตรง
ค่ะตรงค่ะ
ตรงตรงปก
<laughs> ถูกใจค่ะ ดูใน YouTube ใครสร้างเป็นแบบไหน
อ๋อใน YouTube
แล้วเราก็มาสะดุดตากับ Anavin เนาะก็ดูมาเรื่อยอ่ะ2 ปีอ่ะ
อ๋อ ใน YouTube
<laughs> เวียนดูอยู่นะ
อ๋อ
เรามีปัญหาอะไรก็คือแจ้งก็รีบแก้ไขให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สบายใจ
อ๋อ อืมค่ะโอเค
ตรง
ค่ะตรงค่ะ
ตรงตรงปก
<laughs> ถูกใจค่ะ ถ้าสนใจสร้างบ้านนะคะ
ไหมค่ะ
ก็แนะนำเลยค่ะ Anavin ค่ะ สบายใจค่ะ งบไม่บานปลาย